ตอนนี้มาถึง แยกไฟแดง อะไรนะ น่าเป็นอะไรชงใดอะไรสักอย่างเนี่ยครับแยกนี้นะ ถ้าจำไม่ผิด อยู่ที่อำเภอประทายนะครับผม ป้ายหายไปแล้วอยู่แต่ฝั่งโน้นป้าย ป้ายตันเดี่ยวนะครับ ไม่ใช่ชงใด ไฟแดงหน้า วันนี้ก็เวลา2 ทุ่มแล้วครับ แต่2 วันแล้วครับ แสบตามากเลยสิครับ เมื่อสักครู่ก็เลี้ยวซ้าย แยกตับเต่ามานะผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเขตจังหวัดยโสธรนะครับผม ตอนนี้ก็ เลี้ยวซ้ายแยกตับเต่ามาแล้วเดี๋ยวก็เป็นอะไรนะบ้านทรายมูลนะครับแล้วก็ กุดชุมนะครับไปนู่นนะครับมุกดาหารแล้วก็ไป โน่นเลยนะครับนครพนมครับ ยาวไปครับนี้ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนครับผมอยู่แยกตับเต่าครับ รถโล่งๆครับผม ข้างหน้าด้านขวาเหมือนมีอุบัติเหตุนะครับ มีไฟวิบวับนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ น่าจะหมาดๆนะครับเดี๋ยวเรา ชะลอนิดนึงนะครับ เป็นรถ กระบะนะครับ จุดผู้แล้วครับรถกระบะ ตกข้างทางครับ พลิกคว่ำตกข้างทาง ยับเลยครับ ที่ ใกล้ถึงแยก คำชะอี ชื่อแยกอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปถึงแยกเดี๋ยวผมบอกแยกอีกทีนะครับ ตอนนี้อยู่ในเขต มุกดาหารครับผม นี่แยกนี้ก็เป็นบ้านคำแม็กขวามือ นี่ครับถึงแยกแล้วนะครับผม อันที่จริงนี่เราต้อง เลี้ยวซ้ายนะครับผม แยกดอนตาลครับนึกออกแล้วนี่ตามป้ายเลยครับ จะห่างจากจุดเกิดเหตุเมื่อกี้ประมาณ2 กิโลครับผม ออกซ้ายดีกว่าไฟแดงถ้าไฟเขียวผมตรงไปแล้วนะครับเนี่ยแต่ตอนนี้ไฟแดงเนาะ ผมออกซ้ายดีกว่า อันที่จริงตรงได้นะครับ นี่ครับก็ถึงทางแยกเป็นทางสามแยกนะครับผม เลี้ยวขวามุกดาหารที่ถ้าเกิดเราตรงไปเมื่อตะกี้นะจะมาโผล่ตรงนี้นะครับ ถ้าตรงเมื่อกี้คือตรงยาวอยู่เลยครับตรงยาวเราจะมาโผล่ตรงนี้ครับ เราก็เดี๋ยวเราออกซ้ายนะครับผม ตอนนเขตนครพนมนะครับ ตอนนเขตก็เดี๋ยวก็ถึงข้างหน้านี้ครับแต่เราไป สะพานนครพนมนะครับ แยกโคกสุวรรณนะ ไม่มีรถนะครับโล่งมากครับ นครพนม100กิโลนะ ผ่านส่วนสวรรณเขตก็ข้างหน้านู้นนะครับไฟแดงหน้า ประมาณสัก5กิโลได้ครับ ป้ายบอก9กิโลนะครับถึงสวรรณเขตนะครับ9กิโล แต่ทางแยกจะอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ5กิโล เนี่ยครับผมถึงแยก ไปด่านสะพานนะครับข้ามสะพาน สวรรณเขตนะครับ ขวามือครับผม ก็เคยไปมา หนึ่งครั้งเองนะครับผม ก็ทำคลิปไปแล้วนะครับ ย้อนดูคลิปเก่าได้นะครับถ้าท่านใดยังไม่เคยได้ชมได้ดูนะครับผม สะพานสวรรณเขตนะครับ นี่ครับสะพาน เต็มเลยนะครับรถเต็มเลยครับผม ก็ รอข้ามกันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ตรงยาวๆไปครับเหลือ ประมาณ ไม่ประมาณนะครับ หลักกิโลบอก98กิโลนะครับผม ท่าพนม49กิโลนะครับ ตอนนี้ก็เวลา ตีสองครึ่งนะครับ จะครบ2วันแล้วนะครับผมขับไปเรื่อยๆ ไม่ได้รีบครับ เพราะว่าก็รู้ว่าต้องข้ามวันตอนเช้าอยู่แล้ว 48 ชั่วโมงครับเต็มๆครับ น่าจะไฟเขียวพอดีหรือเปล่า หรือไฟเขียวฝั่งนู้นก่อน ฮึบ ฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้นก่อนนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ถึง ทางแยก ธาตุพนมนะครับผมถึงอำเภอธาตุพนมแล้วนะครับ
ทีเนี้ยพอวิ่งประตูจังหวะคอนเสิร์ต GDH ที่โรงแรมอะครับเป็นตรง ก็วิ่งไป ทีเนี้ยพอไปถึงโรงแรม
ตี 3:13 นาทีนะครับผม ธาตุพนม แล้วผมจะถ่าย ธาตุพนม น้อยให้ดูนะ อันนี้ ธาตุพนมใหญ่นะครับทางซ้าย นะครับ ก็ยังไม่ทันได้เข้าไปไหว้นะแค่ได้ผ่าน พระธาตุพนม น้อยนะครับผม จะถึงทางแยกนะครับผม เราแยก ไปทางซ้ายนะครับผมแยกนี้ ทางขวานี่เข้าตัวเมือง
ใช่ครับคือด้วยความที่เขาคิดว่า
เมืองนะธาตุพนมตัวอำเภอธาตุพนมนะครับ
ไม่เอานะ ฉันจะไปว่างไหม
ครับ แยกหน้านะครับแยก เรนูนครนะครับ จะ ถ่ายพระธาตุพนมน้อยนะครับผม เดี๋ยวอยู่ติดถนนเลยนะครับ นี่ก็ถึงทางแยกนะครับผมอำเภอเรนูนครนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็นครพนมเลี้ยวขวา เราไปทางขวานะครับผม แล้วก็นี่ครับ พระธาตุน้อยก็จะอยู่ด้านซ้ายนะครับแต่ เขาไม่ได้เปิดไฟนะครับถ้าเปิดไฟก็จะ สวยงามครับเหลืองอร่ามสวยงามเลยนะครับ แต่เขาไม่ได้เปิดไฟนะครับ น่าจะเห็นนิดๆนะครับ พระธาตุพนมน้อยนะครับ วัดพระธาตุพนมน้อย ศรีบุญเรืองนะครับ
จังหวะที่แกยืนคิดอยู่อะครับแกบอกว่าแกได้ยินเสียงเท้าคน แกก็เลยหันไปมองตามทางที่ปาก แกเห็นเขารูปนึงครับยืนอยู่ตรงเสาเข็ม แล้วก็มีน่าจะเป็นลูกเสือเป็นผู้หญิงถือเท้าอยู่แกก็มอง ทำอะไรนะครับ แกก็มองยืนอยู่
อันนี้ก็ถึงแยกไฟแดงนะครับถ้าตรงไปก็เข้าตัวเมือง นครพนมนะครับผม เดี๋ยวเราออกซ้ายไปนะครับ ซ้ายมาก็จะมาถึง ไฟแดงแยกบิ๊กซีนะครับ ถ้า ท่านอื่นก็อาจจะมาทางนี้ได้นะครับแล้วก็อาจจะมาทาง ภูพานได้นะครับเขาภูพานก็มาได้นะครับมาทางขอนแก่นภูพานนะครับ แต่ที่ผมมาทาง โนนดินแดง อะไรนะมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสนะครับ แต่ถ้าจะมาทางนี้ก็มาได้ครับแล้วแต่คน ชอบว่าอยากจะวิ่งเส้นไหนนะครับ เดี๋ยวไปถึงตรงสี่แยกไฟแดง บิ๊กซีนะครับถ่ายอีกทีนะครับว่ามาทางนี้ก็มาได้ครับ นี่ครับตอนนี้ก็มาถึงไฟแดงที่บอกเมื่อกี้นะครับว่าไฟแดงบิ๊กซีนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปสกลนครนะครับผม แต่ว่า คนก็มาทางเขาภูพานนะครับผม เลี้ยวขวานี่เป็นตัวเมืองนครพนมครับ ตรงไปก็ หนองคาย316กิโลนะ
เดี๋ยวผมที่ไปกันที่สายของคิวมาฝากกันด้วยสำหรับทางแก๊งเดอะโกสเตอร์ที่ได้ร่วม ของ คุยกันมา เรียน
ตรงเรียกตรงนี้คือแยกบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีอยู่ซ้ายมือนี้
แบง
แล้วก็ไปเลี้ยวแยกหน้าครับผมแยกท่าควายครับแล้วก็
ล่าสุด วันนี้
ใกล้ถึงแล้วครับผม แยกท่าควายไปประมาณ1 กิโลก็ปั๊มหัวแซนะครับผม เสียบปลั๊กไฟนะครับผมตอนนี้ก็ตี 4ครับ
วันนี้เนี่ยแหละธนาคารเนี่ยจะจัดส่งรอบสุดท้ายภายในสัปดาห์
ท่าอุเทน28กิโลนะครับผมหนองคาย315กิโลนะครับ
ได้รับภายในอาทิตย์นี้ แต่ช้างจะเร็วขึ้น
สะพานมิตรภาพที่3นะครับ11กิโลครับผม
ในแต่ละ แต่ในสัปดาห์นี้
นี่แล้วก็มาถึงแยกท่าควายนะครับ นครพนมไปขวา3กิโลนะครับหนองคาย310กิโลครับ ท่าอุเทน23กิโลนะครับผม โน่นนะป้ายเขียวๆข้างหน้าตรงนั้นแยกท่าควาย ลานแคมปิ้ง สะพานมิตรภาพ ที่3นครพนมคำม่วนนะครับผม หนองคายเลี้ยวซ้ายครับผม เมื่อกี้ไม่ชัดนะครับผมเนี่ยครับแยกบ้านท่าควายครับเมื่อกี้ถ่ายป้ายไม่ชัดนะ กล้องไม่โฟกัสเฉยนะครับผม นี่พอออกแยกมานี่ก็เห็นเลยครับผม ปั๊มข้างหน้าเลยนะครับผม สีเหลืองๆเลยครับปั๊มหัวแซนะครับ แล้วก็จะ เข้าไปนะครับแล้วก็ แจ้งเสียบไฟนะครับ ถึงแล้วปั๊มหัวแซนะครับผม ออกมา ตี 3:30 ครับถึงตอน ตี 4:12 นะครับผม2 วันกว่านะครับ หลักกิโลก็ 2,047 กิโล กับ400 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมลงไปติดต่อเสียบ ปลั๊กไฟก่อนนะครับผม นี่เดี๋ยวเข้าไปติดต่อพนักงานนะครับ โอเคครับผม ครับก็ลงไปแจ้ง เรียบร้อยนะครับว่าเสียบปลั๊ก เอาลงเวลาให้เรียบร้อยครับผม ตี 4:30 ครับผม เดี๋ยวเราไปหา ช่องว่างนะครับเสียบปลั๊กนะครับผม ทำไมเบอร์ ไม่โฟกัสเลย ตอนนี้ก็ได้ ถอดปลั๊ก เตรียมข้ามนะครับผมกำลังจะออกไป ข้ามนะครับไปคลังอะไรนะครับเขาเรียกคลัง8นะครับ ชิปปิ้งให้ไปคลัง8คนอาจสามารถ เดี๋ยวเราเข้าไปในคลัง8เดี๋ยวเข้าข้างหลังนะครับผม ครับเดี๋ยวผมเลี้ยวเข้าข้างหลังคลังเลยนะครับผม ถ้าเกิดเข้าข้างหน้าคลังก็คือไปเข้าตรงไฟแดงนะครับแต่รอบนี้ผม เข้าข้างหลังคลังนะครับ โอ้ท้องฟ้าในกล้องสวยมากครับผม สีฟ้าสง่างามเลยครับผม เข้าหลังคลังนะครับผม เข้าไปไม่ไกลครับ1 กิโลครับผม1 กิโล นี่ครับ ทางเข้า ข้างหลังนะครับเดี๋ยวขวาข้างหน้าครับ ติ๊กติ๊ก รถก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม หน้าเงาสวยแล้วครับอีซู FYH 36นะครับเดี๋ยว ถอยเข้า ทางด้านซ้ายนี่ครับผมถอย หลังเข้า เปิดตรวจนะครับผม มีช่องว่างเยอะนะครับรถไม่ค่อยเยอะนะ โอเคครับเดี๋ยวถอยเข้าเปิดตรวจกันครับผม วันนี้ก็ ทำเอกสารที่ คลัง8เรียบร้อยนะครับผม เราก็เหมือนเดิมครับ ไปเอ็กซเรย์นะครับเอ็กซเรย์แล้วก็ไปปั๊มตม.แล้วก็ข้ามไป รอบนี้ขึ้นไป ยกตู้ที่ลานช้างนะครับผม ICD นะครับผมข้างบนครับผม ตรงข้ามกับลานที่แล้วขึ้นที่ไปรับตู้นะครับ รอบที่แล้วเรายกข้างล่างครับรับตู้เปล่าข้างบนแต่รอบนี้ยกข้างบนนะครับผม เราจะได้ตู้เปล่าเปลี่ยนเลยหรือเปล่าหรือว่าต้องรอตู้เดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีครับผมตอนนี้ก็ หลังจากเอ็กซเรย์เสร็จเรียบร้อยปั๊มตม.ทำเอกสารรถเรียบร้อย จ่ายค่าสะพานเรียบร้อยแล้วก็ข้ามสะพานกันครับผม สะพาน มิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่3นะครับผม นครพนมคำม่วนนะ ท้องฟ้าสวยมากนะครับในกล้อง ผมชอบโคมไฟนะครับสวยดี มองสวยดีนะครับโคมไฟ ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มข้ามไปเที่ยวฝั่งลาวกันแล้วนะครับผมแล้วก็ฝั่งลาวก็ข้ามมาเที่ยวฝั่งไทยนะครับ ก็ เริ่มเปิดให้เที่ยวแล้วนะครับผม รถเยอะเลยครับเมื่อกี้หน้าด่าน รถกระบะส่วนตัวรถเก๋งส่วนตัวนะ โอ้ น้ำขึ้นหรือน้ำลง
น้ำเยอะ
น้ำเยอะน่าจะน้ำขึ้นนะ เพราะฝนตกเมื่อคืนด้วย
ขึ้นแล้วลงไม่รู้น้ำเยอะ
งามตามท้องเรื่องครับผม เจอโทรศัพท์เครื่องนั้นถ่ายวิว ฝั่งนี้อยากถ่ายเหมือนกันนะสวยดี นะ
ต้องไปถ่ายฝั่งนู้นเดี๋ยวขากลับไป
เออ ขากลับมาถ่าย
ขากลับค่อยถ่าย
นี่สวยมีเกาะด้วย รถเก๋งแซงครับใจเย็นลูกเพ่รถสวนมา ไปลูกพี่ไป เชิญ ครับผมว่าง สิก็ น่าจะห้ามแซงนะครับผมสองเส้น เดี๋ยวเราก็เข้าวงเวียนนะครับผม สลับ เลนวิ่งทางขวานะครับผม วงเวียนสลับเลนวิ่งด้านขวา จ่ายค่าน้ำยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ขึ้น ลานบน ช้างครับผม ต้องฉีดน้ำยาก่อนเขาเปิดกระจก จะเต็ม หน้ารถอีก เนี่ย พ่นน้ำยาครับผม ทางเข้าโกดังและ ลานตู้คอนเทนเนอร์ทุกประเภทครับ ตอนนี้เราก็ มารอชิปปิ้งทำเอกสารให้นะครับฝั่งสปป.ลาวนะครับผม ยื่นเอกสารให้เรียบร้อยครับผม เราก็จอดรอครับพอเอกสารมาเดี๋ยวเราก็เข้าช่องนี้แล้ว ข้าง นี่ครับแท้งผมเรียกรถกล้วยนะครับผม รถแท้งปูนเนี่ยผมเรียกกล้วยครับ เมฆสวยมากครับวันนี้แล้วก็อากาศก็ไม่ยังไม่ถึงว่าร้อนมากนะครับผมแต่ตอนบ่ายไม่แน่ครับผม สวยมาก ครับตอนนี้ก็ทำเอกสารฝั่งสปป.ลาวเรียบร้อยนะครับปั๊มตม.เรียบร้อย เราก็ ขึ้นไปยกตู้ที่ลานช้างกันเลยครับผม เดี๋ยวเราไปถึงสามแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับผม ท้องฟ้าสวยจริงๆเลยวันนี้ สวยสวย สีฟ้า สีฟ้าน้ำทะเลเลยนะครับ ป้ายก็บอกว่าท่าแขกเลี้ยวขวา18กิโลนะครับผมแล้วก็อะไรนะ บ่อลิอะไรอ่านไม่ออก โบริ อะไรนะโบริ กำไซ
อะไรทำใจ
อะไรนี่แหละ177นะครับผม ยังไงเนี่ยเลี้ยวขวาใช่ไหมนะเบียดมาแล้วนะ
ไม่น่ารักเลยเที่ยวกินเอาแบบนี้นะ
รีบไปไหนเนี่ย โอ้โหนี่นะโอ้โหเต็มกล่องเลยนะ เลี้ยวแล้วก็เราเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วรอให้รถหนักเข้าไปก่อนครับ ฮึบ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  นี่ครับ รถลากดิน ไอ้ดินแดงเหรอดินลูกรังนะครับ
รถตกน้ำ
ไปครับผม ดูซ้ายดูขวา ไปครับ ตอนนี้ก็ถึงลานช้างแล้วนะครับผม ตรงด้านซ้ายมือนี่ครับผม มีตู้ให้เราเลยไหมเนาะ ว่าคันนู้นรถ นั่นน่ะรถพี่นั่นแน่ ลองเงาอ่ะ ใช่ป่ะ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าลานช้างนะครับผม นี่แหละตัวเฟียหน้าเงา ถึงแล้วถึงแล้วลานช้าง โอ้ใครยังจอดรออยู่นู่นเลยกันเนียงล่าง จอดรอตู้นู้น ใช่เปล่า น่าจะใช่นะ ตู้ชีปันเทน อันนี้เปล่าเนี่ยมารับตู้เราเนี่ย รับตู้ผมนะลูกพี่ ตู้ผมอยู่ไหนครับ